ก็จะดึงตั๋วนี้ทิ้ง
จากคลิปที่แล้วพ่อวาได้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งในกระถางนะคะ โดยต้นกล้า 4 เดือนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะคะ วันนั้นกระถางไม่พอใช้นะคะ ก็ปลูกในกล่องโฟม ตะกร้า แล้วก็พวกกะละมังค่ะ อันนี้ได้ 2 วันนะคะ ก็จะมีเป็นตุ่มๆ หน่อออกมาประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ 6 วันแล้ว
พอนี่เลย เนี่ย เดี๋ยวสักพักเฮาก็จะดึงตั๋วนี้ทิ้ง
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยหื้อหน่อตี้แตกออกมาใหม่นี่ใหญ่ขึ้น
หน่อเนี่ยกะ
แม่น
อ๋อ
สักสามสี่ต้นเนี่ย หื้อมันเลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวเฮาค่อยเก็บหน่อมกำ
อ๋อ แต่ละกระถางก็ทยอยแตกหน่อออกมากันนะคะทุกคน แต่ละต้นแต่ละกระถางก็ความสมบูรณ์ไม่เท่ากันนะคะ บางอันก็ยาวมากเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นคืบเลยนะคะ บางต้นก็เพิ่งจะออกหน่อเป็นตุ่มเล็กๆ ค่ะ และนี่คือหน่อไม้ฝรั่งที่เราลงกระถางได้ 6 วันนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อวาลุยสวนค่ะ